สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการเซตเอฟเฟกต์นะครับผมสำหรับผู้ที่ยังใช้งานไม่เป็นนะครับ รุ่นที่ผมจะมา รีวิวให้ดูนะฮะจะเป็นของ Zoom ครับผม Zoom ตัวนี้นะครับ จี หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็น ครับผม บางคนอาจจะสงสัยหรือว่าใช้งานไม่เป็นซื้อมาแล้วทำไมปรับ sound ออกมาไม่ดีเลย เอ๊ะใช้ยังไงใช้งานแบบไหนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ เบื้องต้นว่าวิธีใช้ใช้งานกันยังไงนะครับผม เออสำหรับผมนะฮะ สมมติว่าเราเปิดเอฟเฟกต์มาปุ๊บ นี่มันจะขึ้นเป็นที่ อันแรกเลยคือ เอ ศูนย์ นะครับ เอ ศูนย์ นี่ผมจะตั้งเป็นเนื้อเนื้อเลยนะครับ ไม่ใช่ไม่เปิดใช้งานอะไรเลยนะฮะ จะเป็น off หมดนะฮะ อ๋อ อันนี้จะมี อี คิว นะครับผม อี คิว เปิดไว้นิดหน่อยนะฮะ มีเป็น amp รูปแบบ พวก delay reverb นี่ผมไม่ใช้เลยนะครับ เอาง่ายๆว่าเป็นเสียงแห้งๆนะครับ เอ ศูนย์ คือให้เป็น standard ของเสียงจากเครื่องดนตรีของเรานะครับ ส่วน เอ หนึ่ง เนี่ย เอ หนึ่ง นี่ผมจะตั้งไว้ให้ใส่แค่ reverb นะฮะ ผสม ผสม reverb คือตัวนี้นะฮะ เวลาเราหมุนสังเกตดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับผม นี่นะครับ หมุนมาที่ reverb เวลาปรับนะฮะ ผมตั้ง reverb ไว้ที่ เอ สี่ ครับผม เอ สี่ เวลาเราเล่นกับ เครื่องดนตรีนะฮะ อ่า เสียงพิณกับผมก็ได้นะครับ เสียงพิณจะออกมาประมาณนี้นะครับ เสียงจะก้องกังวานกำลังดีนะครับผม ส่วนบางคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ ถ้าเราตั้งแล้วเนี่ย เวลาบันทึกเนี่ย เราจะบันทึกยังไงเหรอ บางคนใช้งานยังใช้งานไม่ค่อยเป็นนะฮะ สมมุติว่า อ่ะ เริ่มตั้ง สมมติว่าผมปรับ อ่ะแล้วปิดก่อนนะฮะ วิธีเปิดใช้งาน สมมติว่าตอนแรก reverb ยังไม่เปิดใช่ไหมครับ อืม พอจะจะเป็น off อยู่อะไร วิธีเปิดเราแค่เนี่ย กด ด้านขวานะครับ ของตัวนี้นะครับผม อืม เปิดปุ๊บ standard มันจะอยู่ที่ เอช หนึ่ง ใช่ไหมครับ ผมปรับนี่เราก็ไล่เสียงหาครับผม จะใช้งานยังไงเราไล่เสียงหาเลยครับ จะจะเออเอา reverb เอาก้องขนาดไหน ผมตั้งไว้ที่ เอ สี่ ครับผม ความก้องกังวานนะฮะ พอเราได้แล้วนะฮะ เราจะปรับอย่างอื่นไหม อย่างเช่น delay delay ถ้าเปิดใช้ก็กดตัวนี้นะฮะ จะเห็นว่ามีเสียงสะท้อนนะครับผม ยิ่งสูงมากเสียงจะยิ่ง delay มากนะครับผม อ่า สมมุติว่าจะเอา delay แค่หนึ่งนะครับ พอเราได้ปั๊บ อืม delay แล้วเราก็เลื่อนลงมาตรงคำว่า time นะครับผมให้จุดนี้เลื่อนมาคำว่า time standard นี่จะอยู่ที่ห้าสิบนะฮะ ถ้ายิ่งปรับมากนะครับ หน่วงก็ยิ่งยิ่งนานนะฮะ จะยิ่งหน่วงนานนะครับผม อ่าสำหรับผมผมไม่ใช้นะครับ delay ผมจะใช้แค่ reverb นะครับผมจะปิดไปเป็น off นะครับผม แล้วกลับมาที่หน้าหลักเลยนะฮะเมมาตรงจุดที่คำว่า play นะครับผม วิธีบันทึกนะครับผม อ่าลืมบอกนะฮะ บางคนอาจจะงง เอ๊ะ ไฟนี้มีประโยชน์อะไรเราเลือกนะครับ คือปรับให้เรารู้ว่าเราจะใช้ส่วนไหนของเอฟเฟกต์นะครับผม อย่างเช่น ตัวนี้ผมตั้งไว้ไว้ที่ เอ หนึ่ง นะครับผม เอ หนึ่ง นี่ผมตั้งไว้ให้เป็น reverb เนี่ยแล้วแล้วก็กดเลื่อนไฟมาให้รู้ว่าเป็น reverb ฮะ แล้วเราก็กดบันทึกฮะกดคำว่า store หนึ่งทีนะฮะ เอ หนึ่ง จะกระพริบแล้วเราก็กดค้างครับ ปึ๊บอ่านี่ก็จะบันทึกนะครับ ส่วน เอ สอง นี่ นี่ฮะผมตั้งเป็นเสียงวาล์วครับเสียงยาแบบนี้นะฮะที่ผมตั้งไว้ อ่าหลายหลายคนอาจจะสงสัยนะฮะว่าเอ๊ะ ปรับยังไงนะฮะเอฟเฟกต์วาล์วปรับไม่เป็นเลยบางคนปรับมา sound มาไม่ดีบางคนก็เสียงแหลมเกินไปนะฮะบางคนก็เสียงทุ้มไปบางคนก็วาล์วสั่นเกินไปนะฮะผมจะ ไขข้อสงสัยนะฮะสำหรับผู้ที่ยังไม่รู้วิธีปรับนะครับผมอ่าสำหรับวาล์วเนี่ยฮะผมตั้งไว้อย่างนี้ครับผม อ่าเริ่มไปตรงนี่ อันนี้นี่จะเป็นเอฟเฟกต์นะฮะอันนี้คือเอาง่ายๆคือนี่คือเอฟเฟกต์วาล์วเลยฮะนี่ฮะปรับ หมุนมาเนี่ยตรงคำว่า comp แล้วก็ slash efx เนี่ยนะฮะจะเห็นได้ชัดเลยนะฮะผมตั้งวาล์วไว้ที่ พี หนึ่ง นะฮะ สำหรับบางคนกดบางคนต้องจูนหาว่าจะได้เอฟเฟกต์อะไรเห็น ซี หนึ่ง หมุน วิธีหมุนนะฮะเราหมุน ตามเข็มนาฬิกานะครับผมเนี่ยหมุนไปเรื่อยๆหาเอฟเฟกต์พวกนี้จะมันจะเป็นหลายเสียงนะจะยังไม่ใช่วาล์วนะฮะวิธีใช้ เราหมุนหานะว่าว่าเสียงวาล์วอยู่ไหน นี่ก็ยังไม่ใช่นะฮะ ยังไม่ใช่ฮะนี่ฮะนี่ ที่ผมไม่ใช้ พี สอง เพราะว่าวาล์วมันมากไปมันแหลมไปนะครับผมใช้แค่ พี หนึ่ง นะครับผมนะพอได้ปั๊บแล้วก็หมุนต่อนี่ อ่าบางคนยังไม่รู้ฮะถ้าปิดไปวาล์ว วาล์วมันจะบี้นะฮะไม่ทำงานวิธีนี่ฮะหมุนไปคำว่าไดก่อนนะฮะ แล้วก็เปิดปุ๊บมันเนี่ยผมไม่รู้อันนี้เป็นตัวอะไรนะฮะ ขอเรียกกันสั้นว่า ยู เอช แล้วกันหรือ ยู เอ็น นะฮะผมไม่ทราบมันเป็นตัวอะไรนะฮะ นี่ผมตั้งตั้งไรนะฮะไรเนี่ยตั้งไปอย่างนี้ แล้วก็ดูนะฮะ นี่ครับ ให้เป็นตัวนี้นะฮะบางคนงงบางทีบางคนใช้คำว่า off นะฮะกดเปิดใช้งานก่อนถ้ายังไม่ใช่นี่เราหมุนหานะฮะ หมุนเลยฮะหมุนหาว่าเป็นเอฟเฟกต์อะไรนะฮะ หมุนอย่างเงี้ยหมุนหาเรื่อยๆนะฮะหมุนหมุนหาเลยฮะให้เป็นตัวนี้นะแบบของผมนะฮะ แล้วก็ไปคำว่า gain นะฮะ gain ผมเปิดไว้ที่สิบแปดนะฮะผมหรือบางคนไม่ใช้จะปิดก็ได้นะฮะ gain แล้วแต่ครับ ส่วน อี คิว ผมตั้งไว้อย่างนี้นะครับ อ่า อี คิว ส่วน mid ตั้งไว้ในส่วน high โอ้โหตั้งเปิดสุดๆเลยฮะตั้งแหลม อันนี้เรามาปรับหาที่หลังได้นะฮะว่าจะเอาขนาดไหนนะฮะ อี คิว อันนี้คือเสียงแหลมอะไรจะเลยอยากให้มันแหลมขนาดไหน mid คือเสียงกลางนะฮะส่วนเสียงทุ้มนี่น่าจะไม่มีหรือเปล่า <laughs> ส่วนที่ amp นะผมตั้งไว้ที่ บี สาม ครับผม ส่วนเจ้าตัวนี้ผมไม่ได้ใช้นะฮะอันนี้ก็ เหมือนกันนะครับ เหมือนกับจะเป็นเอฟเฟกต์อะไรจะให้เสียงเครื่องดนตรีออกมาเป็นยังไงนะฮะ ส่วนตัวนี้ผมปิดใช้งานไปนะครับผม นี่ก็ไม่ได้ใช้ ส่วนตัว rate คือตัวขยายจากตัวข้างบนนะฮะ จากนะ modulation นะครับผม ทีนี้มาดูส่วนของ delay delay ผมก็ไม่ได้เปิดใช้งานนะครับผม time ไม่ได้ใช้อะไรครับผมจะมาใช้ที่ reverb ครับสำหรับวาล์วผมจะใช้เป็น เอ สาม นะครับผม reverb จะใช้เป็น เอ สาม เพราะว่าถ้าถามว่าเพราะอะไรนะฮะ คือ ถ้าเราเปิด reverb มากไปเสียงมันจะก้องใช่ไหมครับ เวลาเราเล่นพิณแล้วเสียงมันจะรวนมากไป เสียงมันจะรวนตีกันมั่วแบบฟังไม่ค่อยรู้เรื่องครับ ส่วนอันนี้ผมตั้งไว้ที่ สามสิบ นะฮะ อ่าลืมบอกฮะสำหรับคำว่า pad level เนี่ยผมก็ยังไม่ทราบว่ามันคืออะไรนะฮะ เนี่ยตรงนี้ตัวเนี้ยครับ แต่ผมเปิดไว้ที่ สามสิบ น่าจะหมายถึงความดังในแต่ละ ส่วนที่เราเซตไว้นะ อย่างเช่นว่า เอ ศูนย์ เนี่ยเราเปิดไว้แบบ เราปิด อ่า เราเปิดไว้แค่ ยี่สิบ เสียงมันเบานะฮะ ถ้าเรายิ่งเปิดมากนี่ก็เสียงก็จะดังฮะ คืออย่างแค่เราเหยียบไปเอฟเฟกที่หนึ่งที่สองจะให้เอฟเฟกนี้อันไหนดังกว่ากัน อันนี้เบา อันนี้ดังนะฮะ เราตั้งเอาที่ตัวนี้นะครับผม อันนี้ตามที่ผมเข้าใจนะครับ อ่าทีนี้ครับกลับมาครับ พอเราได้ตามที่เราเซตไว้แล้วเรากดเนี่ยกดคำว่า store ให้กระพริบ แล้วก็กดค้างอีกหนึ่งทีครับ อ่า เป็นการอันว่าบันทึกไว้นะฮะ อ่า แล้วก็ได้นะครับทีนี้มาดูนะฮะ เอ ศูนย์ ที่เซตไว้เนี่ยจะเป็นเสียง standard นะครับผม คือเสียงเดิมๆเลยฮะ ไม่ผสมอะไรเลย อ่า ทีนี้พอ N เป็น เอ หนึ่ง เนี่ย สมมุติว่าเราเล่นพิณนะฮะ อันนี้เอาไว้เล่นแบบ ลายมาตรฐานนะฮะหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นเดี่ยวพิณนะฮะ นี่จะเป็นเสียงที่ผมตั้งใส่แค่ reverb ไม่ผสมเอฟเฟกต์อะไรอย่างอื่นเพิ่มเลยนะครับผม เช่นเราจะเล่นลายภูไทยนะฮะลายเตอร์อย่างนี้หรือว่าบายศรีสู่ขวัญนะฮะ ผมจะใช้เป็น เอ หนึ่ง ครับผม ส่วนเวลาเราขึ้นแบบลำซิ่งหรือลำเพลิน กำลังมันๆนี่ผมจะตั้งไว้ที่ เอ สอง นะฮะ จะเป็นเสียงวาวครับ อ่าลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับบางคนเอ๊ะวาวทำไมบางทำไมของผมเนี่ยมันสั่นแรงของผมมันเบา มันบางคนวาวรัวเนี่ย มันอยู่ที่ตัวนี้นะฮะ footswitch ตัวนี้ ถ้าเรากดต่ำมากนะฮะ การวาวเนี่ยฮะ การหน่วงของเสียงนะฮะ จะค่อนข้างช้านะครับผม อ่านะฮะ ฟังเอานะครับ ส่วนถ้าเรากดดันไปหน้ามากไปนะฮะ เสียงวาวมันก็จะทำงานเร็วนะฮะ จนเสียงสั่นฟังไม่ได้ศัพท์จะเป็นแบบนี้นะครับ เราต้องปรับหานะครับ นี่เราเราต้องใช้มือปรับให้พอดีนะครับ ไล่หา อ่าอีกอย่างหนึ่งนะฮะ สมมติว่ากรณีเราเซต เอ สอง มาให้เป็น เอฟเฟกต์ valve นะฮะ เราจะลืมกดตัวนี้ได้ฮะ pedal add อะไร add size หรือ add set นะฮะ กดเลือกมาให้เป็น valve เราจะได้รู้นะฮะ จริงๆเราไม่กำหนดก็ได้นะฮะ ถ้าเรารู้ว่า เอ ศูนย์ เอ หนึ่ง เอ สอง นี่เป็นตัวอะไรนะฮะ พอเราเลือกว่าให้รู้ว่าตัวนี้เป็นวาล์วปุ๊บ อ่า กด store ครับ บันทึก อ่า เหมือนเดิมนะฮะ อืม ส่วนเราต้องการจะสร้างเอฟเฟกต์ตัวใหม่นะฮะ แล้วก็เลื่อนไปที่นะฮะ pattern ที่สามนี่ผมตั้งเป็นเสียงเสียงไดไว้นะฮะ คือเอาไว้เล่นกับกีตาร์ไฟฟ้าครับผม เสียงอาจจะดังหน่อยนะฮะ เดี๋ยวลดลงนะฮะเสียง ลดเลือดตัวนี้ก็ได้นะฮะ นี่ฮะ ไปคำว่า pad level นะฮะ ของผมตั้งความดังไว้ที่หกสิบนะฮะ เราหมุนกลับฮะ หมุนน้อยเสียงก็จะเบาครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ บันทึกครับ อ่า ส่วนบางคนจะหาวิธีแบบบางคนจะเล่นอาจจะเป็นกีตาร์ไฟฟ้าหรือเปล่านะฮะวิธีเซตนะฮะ ของผมนี่ นี่นะฮะ ได้ได้ไปเอาเราต้องเลือกเอฟเฟกก่อนนะเราไปคำว่าไดก่อนเลยนะครับผมนี่นะฮะ จะเห็นนะฮะ อ่า แล้วเราก็หมุนหาจะใช้เอฟเฟกตัวไหน เราไล่เสียงเลยฮะ เอฟ ดี จะเป็นตัวไหน หมุนหาฮะ จะมีเยอะนะฮะของผมนะฮะ ใช้เป็น ที ยู นะฮะ คือว่าเอฟเฟกในส่วนนี้นะฮะ เล่นได้ค่อนข้างเล่นได้จัดได้ว่ากว้างขวางอยู่นะฮะ ไม่ว่าเราจะเล่นเป็นแนวร็อกนะฮะ แจ๊ส บลู อ่า slow rock นะฮะ หรือว่า heavy metal เนี่ยเราเล่นได้หมดเลยนะครับผม แต่สำหรับคนเล่นพิณอาจจะแทบจะไม่ค่อยใช้เลยนะฮะ แล้วแล้วแต่บางวงที่ใช้นะครับผม อ่าผมเซตไว้อย่างนี้นะฮะ แล้วไปเขาว่า gain ถ้ายิ่งเยอะจะยิ่งแตกแรงนะฮะ จะค่อนข้างแสบหูหน่อยนะฮะแล้วแต่ถ้าเราปรับอ่าถ้าปิด gain ฮะ gain น้อยจะแตกน้อยนะฮะ หรืออาจจะไม่แตกเลยขึ้นอยู่กับตัวตัวเสียงเอฟเฟกที่เราเลือกไว้ด้วยนะครับผม ตัวนี้ผมตั้งไว้ที่สิบเจ็ดนะครับผม อี คิว เหมือนเดิมฮะ เราต้องการจะให้เป็นเสียงกลางเยอะขนาดไหน เสียงแหลมขนาดไหนนะฮะ อันนี้ amp นะฮะ ก็คือจำลองเอฟเฟกเราเนี่ยที่เป็นก้อนหรือว่าอาจจะเป็นดิจิตอลหรือเป็นก้อนเราเนี่ยฮะ เสียงจริงๆแล้วเขาก็จำลองมาจากตู้แอมนะฮะ แต่ถามว่าทำไมถึงใช้ตู้แอม เขาไม่ใช้ตู้แอมเลยทำไมต้องเป็นเอฟเฟกแบบพกพาง่ายนะครับ เพราะว่าตู้ราคาดีๆราคาจะเหยียบแบบหลักหมื่นหรือหลักแสนเลยนะฮะเขาก็เลยจำลองเป็นเอฟเฟกมา แล้วก็ง่ายในการเล่นนะเพราะเรากำหนดไว้เป็น pattern ไว้ pattern ไว้แล้วเราเหยียบเลือกเป็นเสียงได้เลยนะครับผม ได้วันนี้ผมไม่ได้ใช้นะฮะแล้วแต่แล้วแต่ใครจะใช้ยังไงนะฮะ reverb อะไรอย่างนี้เราผสมเอฟเฟกต์เอานะครับผม หวังว่านี่นะฮะอาจจะเป็น ทางเลือกอีกทางหนึ่ง แล้วก็เป็นวิดีโอการแนะนำวิธีใช้งานเบื้องต้นนะครับผมสำหรับผู้ที่ยังใช้งานไม่เป็นปรับ sound ไม่เป็นนะครับผมลองดูนะครับผมถ้ายังไม่เข้าใจสามารถถามผมได้ใน Facebook นะครับผม ผมอาจจะอธิบายเร็วไปหน่อยหรือบางทีอาจจะฟังแล้วไม่เข้าใจนะครับ สามารถมา ติดต่อนะฮะคุยกับผมได้ตัวต่อตัวได้เลยนะครับผม หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่รักดนตรีนะฮะและยัง หัดเล่นดนตรีอยู่นะครับผม ครับขอบคุณครับผม